สุดสัปดาห์ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
ครับ
แล้วก็ พี่กอล์ฟกับผมเนี่ยได้มีโอกาสมาสัมภาษณ์ท่านรองนายกภูมิธรรมเวชยชัยนะฮะซึ่งต้องบอกว่าเป็นกุนซือทางการเมืองหลักๆของรัฐบาลชุดนี้
ครับ
ของพรรคเพื่อไทย ซึ่งก็จริงๆเนี่ยพี่อ้วนภูมิธรรมเนี่ยเป็นกุนซือมานานตั้งแต่ตั้งพรรค
ใช่ครับ
ไทยรักไทยใช่ไหมฮะอ่า
ใช่ครับตั้งแต่ยุคนู้นเลยครับ
อ่าเจอกับคุณภูมิธรรมเวชยชัย สวัสดีครับท่านรองนายกครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ ก็ต้องขอบคุณนะฮะที่ให้เกียรติโอกาสกับทางเนชั่นสุดสัปดาห์นะครับ มาพูดคุยกัน ก็ต้องเรียนถามคุณภูมิธรรมนะครับว่าการเมืองในปีหน้าซึ่งคนจับตาหลายอันเนี่ย ผมถามแบบตรงไปตรงมา คิดว่าอะไรเป็นอุปสรรคสำหรับรัฐบาลในการเมืองปีหน้า
ครับ ต้องขอบคุณเนชั่นสุดสัปดาห์นะครับ ที่ให้โอกาสผมได้มาคุย จริงๆก็ไม่ใช่กุนซือครับ เป็นกุนเชียง เป็นกุนเชียง
คุณ
<laughs> ก็เราช่วยกันนะครับในพรรค
ครับ
แล้วก็เราอาจจะมีประสบการณ์มากกว่าหน่อย เพราะเราทำพรรค ไทยรักไทยมาตั้งแต่ต้นนะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องความยึดมั่นในอุดมการณ์อะไรเนี่ย เราก็จะเข้าใจได้ดีกว่า ตั้งแต่เริ่มต้นมาเราผลักดัน รัฐบาลทำหน้าที่มาสามเดือนนะครับ
ครับ
ก็เป็นสามเดือนที่เราทำงานอย่างหนัก เพราะว่า ปัญหาของประเทศมันมากมาย สั่งสมมามากเหลือเกิน และสิ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งคือเราเข้ามาในเริ่มแรกขณะนี้เนี่ยเป็นการทำงานที่งบประมาณปี หกเจ็ด มันยังไม่
ไม่ไม่
สามารถนำมาใช้ได้นะครับ เพราะฉะนั้นงบที่มีอยู่เป็นงบประจำถ้าเป็นส่วนใหญ่ เพราะฉะนั้นงบที่จะสามารถดำเนินการได้จริงๆเนี่ยมันก็จะอยู่ที่ประมาณปลายต้นเดือนพฤษภาคม
อืม พฤษภาคม
เพราะฉะนั้นตรงนี้เราจึงต้องทำงานในลักษณะที่เป็นการปูพื้นฐานในการทำงาน แล้วก็เรามาในช่วงที่การเมืองเนี่ยมันยังคลุกรุ่นอยู่นะครับ แต่ว่าเราก็สามารถทำให้การเงินที่คุกรุ่นเนี่ยมันสามารถสงบลงได้ อย่างที่ผมเรียนไปแล้วมันมีสามเรื่อง
ครับ อืม
การเมืองที่มันมาจากปัญหาเรื่องความขัดแย้งเรื่องเสื้อสีความขัดแย้งเรื่องรัฐธรรมนูญแล้วก็ความขัดแย้งเศรษฐกิจ
ความขัดแย้งอ่า ครับ ครับ
ซึ่งมันมีปัญหาอยู่ขณะนี้เราจับเรื่องเศรษฐกิจปูพื้นฐาน
อืม
เพื่อเตรียมจะสร้างความสมดุลให้มันเกิดขึ้นนะครับ
ครับ
วันนี้พรรควางยุทธศาสตร์ไว้สามด้านด้วยกัน ก็คือเราจะเดินสามขา
ฮะ
สามขาก็คือรัฐบาลสภาและก็พรรค
อาบายบา
รัฐบาลเป็นฝ่ายบริหารเพราะนั้นเป็นหน้าที่รัฐบาลที่จะทำให้การบริหารประเทศเป็นไปตามที่ได้หาเสียงแล้วก็พูดกับประชาชนไว้สภามีหน้าที่ที่จะคอยตรวจสอบรัฐบาลแล้วก็มีหน้าที่ช่วยกันหากฎหมายที่จะเสนอกฎหมายที่มันเป็นกฎหมายที่จะส่งเสริมให้การทำงานรัฐบาลเป็นไปบรรลุเป้าหมายได้มากขึ้น
อืม ครับ อืม อ่า ครับ
ส่วนพรรคก็จะต้องทำหน้าที่ในการที่จะไปสัมพันธ์กับพี่น้องประชาชนและสมาชิกพรรค
อืม
ซึ่งก็จะรู้ว่าประชาชนต้องการอะไร
อืม
นะครับ แล้วก็ตรวจสอบว่าตามนโยบายที่เราทำแล้วก็ปฏิบัติไปอ่ะ
ครับ
มันประสบความสำเร็จหรือไม่ประสบความสำเร็จนะนี่ในแง่พรรคซึ่ง
อืม
ถ้าเราทำได้ตามทิศทางนี้เนี่ยแล้วก็กำลังดำเนินการในการประสานทุกฝ่ายเนี่ย
อ่า
เชื่อว่ารัฐบาลก็จะลดแรงเสียดทานที่มีกับรัฐบาลได้ลง
อืม
ทั้งหมดทั้งปวงถ้าจะมีวิกฤตการณ์เกิดขึ้นในข้างหน้าก็อยู่ที่ตัวรัฐบาลเอง
ครับ
อยู่ที่ตัวพรรคเอง
อืม
ถ้าไม่สามารถประคับประคองหรือทำตัวให้สามารถที่จะ สร้างฝันหรือ ทำให้ฝันของพี่น้องประชาชนใกล้เคียงความเป็นจริงมากที่สุดตามที่คาดหวัง
อืม อืม
เราก็จะเจอปัญหาอุปสรรคเรื่องวิกฤตศรัทธาเกิดขึ้นได้จริงๆมันมันอยู่ในสังคมที่มันเป็นประชาธิปไตยมันต้องประสานทุกส่วน
ครับ
เราจะบอกว่าเราเป็นข้างของประชาชนส่วนใหญ่เนี่ย
ไม่ไม่ได้
พูดได้นิดนึงแต่พูดไม่ได้มากนะครับเพราะว่า
<laughs> ไม่ได้มา
เราจะปฏิเสธคนที่
เพราะมีความคนมีความเห็นต่างกันเสมอ
ประชาชนเขาเลือกมาเพราะนั้นก็ต้องยอมรับว่าระบบประชาธิปไตยจะอยู่กันโดยเรื่องประสานสิ่งต่างๆได้ยังไงเพราะนั้นตรงนี้จะเป็นปัญหานะครับถ้า
อ่า อ่า ครับ อ่าเหมือนเหมือนเหมือนที่ คุณภูมิธรรมบอกอะความคิดเห็นแตกต่างมันมีความขัดแย้งทางความคิดมีแต่เมื่อไหร่ก็ตามเนี่ยถ้ามันไม่ออกมาท้องถนนไม่ใช่ปัญหาใช่ไหม
ครับ ครับ ออกท้องถนนก็ผมโดยรวมผมก็ยังคิดว่าต้องดูเป็นเรื่องๆนะครับแล้วก็ถ้าออกมาอย่างเป็นเหตุเป็นผลเหมือนกับสังคมระบอบประชาธิปไตยทั่วไปผมว่าก็ยังทำได้
ครับ ครับ ยังทำได้
แต่ว่าถ้าได้คุยกันแล้วก็ยอมรับในเหตุการณ์กันว่าการแก้ปัญหามันไม่สามารถแก้ได้ทันทีทันใด
อ่า
อย่างเงี้ยมันก็เป็นความงดงามของระบอบประชาธิปไตยที่คุณแสดงออกได้ในการเคารพสิทธิ์
อ่าอ่า
วันนี้เขาเดือดร้อนและเขาเป็นเป็นทุกข์
อ่า
และถ้าเขารู้สึกว่าพรรคที่เขาคาดหวังไปทำให้เสียหาย แล้วไม่เป็นตามความคาดหวังตรงนี้ก็จะเกิดขึ้นได้แต่ถ้า
อ่า
ทั่วไปและเห็นความพยายามของรัฐบาลที่ทำเนี่ย แล้วก็พยายามจะไปในทิศทางที่จะอำนวยประโยชน์พวกเขาเนี่ยผมว่าประชาชนเขารอคอยได้
อืม
เพราะเขาทุกข์มาสิบปี
อ่า
เขาก็อยากเห็นการแก้ปัญหา
แก้รัฐธรรมนูญที่กำลังจะทำกับแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจอะไรเรื่องใหญ่กว่า
ผมไม่กล้าแยกว่าอะไรเรื่องใหญ่กว่านะครับแต่ว่าผมคิดว่าปัญหาปากท้องของประชาชนเป็นปัญหาสำคัญมากเพราะมันเกี่ยวพันกับการดำรงชีวิต
ครับ อืม
วันนี้ถ้าเราดูเนี่ยปัญหาปากท้องยังไงก็ต้องแก้ให้ได้
ต้องแก้ได้
ปัญหารัฐธรรมนูญมันเป็นต้นตอของการที่จะไปคลี่คลายปัญหาอื่นๆเพราะนั่นมันก็ต้องแก้ถ้ารัฐธรรมนูญยังเป็นแบบนี้การทำงานของรัฐบาลก็ยากลำบากเหมือนกันเพราะมันต้องเป็นไปตามกฎกติกาที่มันมีอยู่ก็ยากลำบากจริงๆเรามีเรื่องใหญ่เรื่องหนึ่งก็คือเรื่องการทำดิจิทัลวอลเล็ตซึ่งอันนี้ก็ยังเป็นปัญหามันเกิดจากความเห็นที่แตกต่างกัน
อ๋อ อืม อืม อ่า
ดิจิทัลวอลเล็ตเป็นเรื่องที่รัฐบาลคิดว่าจะใช้มันเป็นเครื่องมือกระตุ้นเศรษฐกิจ ถ้าเข้าใจปมนี้มันจะไม่ต้องไปคำนึงถึงว่าจะแจกเงินคนจนหรือแจกเงินคนรวยเพราะกระบวนการที่รัฐบาลใช้คือทุกคนเข้ามาช่วย
ทุกคนได้
รวยหรือจนไม่สำคัญ
อันนี้ตามนโยบายเพื่อไทยแต่เดิม
ครับ ถ้าใช้คนรวยใช้เขาก็จะใช้มากขึ้นเหมือนเราได้คูปองจากรัฐมา
อ่า อ่า
ซื้อเสร็จแล้วไม่พอก็ต้องซื้อเพิ่ม
อ่า
การกระตุ้นเศรษฐกิจมันก็เกิดคนจนเขาก็เอาไปใช้ในสิ่งที่เขาจำเป็นต้องทำเพราะฉะนั้นกระบวนการนี้คือกระบวนการ กระตุ้นเศรษฐกิจโดยคนส่วนใหญ่ได้เข้ามามีส่วนร่วมไม่ใช่กระบวนการให้
อืม
เป็นสังเป็นเป็นอะไรที่เป็นการ
สังคมสงเคราะห์ไม่ใช่
ระบบที่จะสงเคราะห์ให้คนไม่ใช่เพราะนั้นถ้าวิจารณ์บนพื้นฐานนี้เข้าตอนนี้เราเองก็เป็นรัฐบาลที่จริงๆเราเป็นรัฐบาลที่แถลงนโยบายต่อสภา
อืม ครับ
เรื่องนี้เราทำได้เลย
อืม
แต่ในเมื่อมันมีความเห็นที่แตกต่างเราก็อยากจะให้ได้รับฟังทั้งหมดแล้วก็พยายามจะจูนปรับในเรื่องต่างๆให้ได้มากถามว่าวันนี้รัฐบาลจะทำเรื่องนี้อย่างหรือไม่อย่างไรก็ต้องถือว่ายังเป็นหมุดหมายสำคัญที่เราจะต้องทำเพราะเราไม่
ถอยไหม ไม่ถอย
โดยทิศทางต้องคิดว่าเราต้องทำเพราะเราแถลงนโยบายต่อพี่น้องประชาชนนะพูดว่าถอยไม่ถอยเหมือนตันต่อสู้กัน
อ๋อต้องทำ อ่า
<laughs> เอาเป็นว่าเราจะทำเรื่องนี้แล้วก็ทำให้ดีที่สุดที่ที่ทุกคนว่า
<laughs> อ่า อืม
มันก็เลยมีการมาคิดว่าเอ๊ะหลายๆเรื่องเนี่ยมันเป็นนโยบายที่พรรคเพื่อไทยเนี่ยผลักดัน
อืม อืม
แต่ไม่ได้อยู่ไม่ได้ดูแลกระทรวงนั้น
อ่า
ฉะนั้นปีหน้าเนี่ยจะมีการปรับสลับกระทรวงให้มันถูกฝาถูกตัวจะได้เดินหน้านโยบายที่ชัดเจนขึ้นไหม
หมายถึงปรับครม.ล่ะ
<laughs> อันนี้เร็วเกินไปที่จะพูดเรื่องนี้เพราะว่าณขณะนี้การประสานงานพูดคุยกันระหว่างข้ามกระทรวงก็ยังทำได้ดีอยู่
เร็วเกินไป อืม อ่า
ยังทำได้ดีอยู่จากที่ผมประสบโดยตรงเนี่ยมีบางเรื่องเนี่ยก็มาคุยคุยกันออกความเห็นอ่ะบางเรื่องยังไม่ได้เอาถอยออกไปก่อนบางเรื่องโอเคผ่านก็ยอมกันไป
ฮะ อืม
ผมคิดว่า สภาวะที่เป็นอยู่ปัจจุบันเรื่องนี้ยังอยู่ในบรรยากาศที่ดีนะครับอันนั้นจะเป็นวิธีสุดท้ายถ้ารู้สึกว่าเอ๊ะมันไปไม่ได้
ฮะ อ่า ไปไปกันไม่ได้
มันก็ต้องขยับ
นะฮะ อ่าต้องไปถ้าแต่
นั่นเอง แต่ว่าวันนี้ก็ไม่น่ากังวลนะวันนี้เราก็คุยกันระหว่างหัวหน้าพรรคร่วมรัฐบาล
อืม
นะครับก็เราก็นัดกันว่าเดือนหนึ่งหรือสองเดือนครั้ง
มีทานอาหารคุยกัน
ก็ทานอาหารร่วมกันก็คุยกันบางเรื่องก็ต้องบอกว่าเฮ้ยเรื่องนี้อย่างนั้นอย่างนี้ก็คุยกัน
ทำความเข้าใจกัน อ่า
ผมคิดว่าในระดับนโยบายคุยกัน
ยังระดับพรรคร่วมไม่มีแต่ระดับบุคคลมี
ไม่มี ระดับบุคคลนี่เป็นเรื่องธรรมดานะครับที่มันจะเกิดซึ่งก็เห็นอยู่
อ่า ครับ
แต่ว่ามันก็ไม่เหนือบากกว่าแรงที่พรรคจะเข้ามาเคลียร์
อืม อืม
ซึ่งที่ผ่านมาเราก็เคลียร์และหาจุดที่พอดีซึ่งมันมีเหตุมีผลก็ยอม
แต่ปรับครม.ต้องมีแน่ปีหน้าปีหกเจ็ดเนี่ยเพราะว่ามันว่างอีกสองที่
ถ้าคิดในมิตินั้นก็เป็นไม่ได้เพราะมันเพิ่มสองที่หรือถ้าบอกว่าจะต้องหมุนหรืออะไรก็ต้องดูสถานการณ์
อ่า ครับ
คือปรับอาจจะมีได้เพราะเราจะเพิ่มแต่ว่าจะปรับขนาดไหนปรับแล้วหมุนเวียนมากน้อยขนาดไหนก็ขึ้นอยู่สถานการณ์ณขณะนั้นว่า
อ่า อืม อืม
เป็นอย่างไรแต่ว่าถ้าดูจากแนวโน้มวันนี้ยังถือว่า
อืม
ยังใช้เวลาอีกมากเหมือนกันถ้ามันจะมีปัญหา
อืม
แต่อันนี้มันการเมืองมันยืนยันไม่ได้นะครับ
<laughs> ไม่มีอะไรแน่นอน
<laughs> ถึงเวลามันพั่วมาขึ้นมีปัญหาเนี่ยเราก็จะ
<laughs> มันมีพรรครออยู่นะ
อ่า
พรรคอีกรอหนึ่งจะเป็นคะแนนก็ในกระเป๋าท่านรองนายกป่ะ อีกพรรคหนึ่ง
<laughs> ก็คือการเมืองเนี่ยถ้ามันอยู่ในระบบแล้วมันเดินไป
ครับ
ทั้งหมดมันก็คือเคลื่อนไหวไปให้การเป็นรัฐบาลสามารถตอบสนองแก้ปัญหาได้
อืม อืม
ถ้ามันยังมีอยู่แล้วดีมันจะไปมีเหตุผลอะไรที่จะไปเปลี่ยน
ฮะ อ่า
แต่ถ้ามันมีปัญหานะมันก็ไม่มีเหตุผลที่จะไม่เปลี่ยน
<laughs> ไม่มีเหตุผลที่ไม่เปลี่ยน
เพราะว่ามันก็ต้องปรับให้มันเดินไปได้ผมว่าต้องเอาเป้าที่ประชาชนเป็นที่หลัก
ครับ อ่า อืมถามประเด็นสำคัญประเด็นหนึ่งต้องยอมรับว่า
ครับ
ยี่สิบสอง ปีที่ผ่านมาตั้งแต่ไทยรักไทยจนถึงเพื่อไทยปัจจุบันเนี่ย พรรค ของเนี่ยทั้งไทยรักไทยเพื่อไทยเนี่ยเป็นแชมป์การเลือกตั้งมาตลอด
ครับ
คราวนี้สูญเสียแชมป์การเลือกตั้งเพราะก้าวไกลมา
ครับ
ทีนี้เนี่ยภารกิจอันหนึ่งที่เพื่อไทยต้องทำ ก็คือต้องไปทวงแชมป์ละ
ครับ
คราวนี้มีความมั่นใจแค่ไหนอย่างและจะทำยังไง
เอ่อ ผลการเลือกตั้งก็สะท้อนว่าเราก็ต้องไปทบทวน
ครับ
อย่างที่
อืม
ท่านพูดว่ามันเคยเป็นอย่างนี้มาแล้วทำไมเสียแต่ว่าถ้าลงไปดูในรายละเอียดเนี่ย
ครับ
ก็จะเข้าใจปัญหาเต็มที่นะครับ
อืม
พรรคเพื่อไทยจริงๆ ไม่ได้เสียฐานในชนบท
อืม
เลย เพราะว่าดูจากเสียงของสสพื้นที่
สสเขต
เอ่อเราไม่ได้มีปัญหา
อืม
จริงๆเสียงที่หายไปประมาณเกือบร้อยเสียงเนี่ยมันคือเสียงปริมณฑล
อืม อืมเสียงในเมือง
เสียงในเมืองนนทบุรีปทุมธานีสมุทรปราการกรุงเทพชลบุรีในรวมกันแล้ว
กรุงเทพ เชียงใหม่
เมืองใหญ่
เมืองใหญ่
รวมกันแล้วเนี่ยประมาณร้อยหรือร้อยกว่า
อ่า
อันนี้ถ้าไม่เสียเนี่ยอันนั้นก็จะหายไปเยอะเราก็จะได้มาเยอะเพราะนั้น
อืม
มองภาพรวมอย่างเดียวไม่ได้ต้องมองลงไปเพราะนั้น
อืม
ฐานที่เป็นอยู่ก็ต้องรักษาฐานให้ได้
รักษาฐาน
มันก็ต้องเตือนสติผู้แทนเราว่าเฮ้ยท่านอย่าคิดว่าท่านครองแชมป์มาตลอดแล้วท่านจะมองประชาชนเป็นของตาย
อืม อืม
ท่านก็ต้องปรับตัวเองแล้วก็ทั้งวันนี้ท่านต้องเริ่มทำงาน
หมายถึงคนที่รอดมาได้ครั้งนี้
ใช่ครับก็คนคนพื้นที่
คนพื้นที่
สสพื้นที่เราร้อยร้อยกว่าคนร้อยสามสิบคน
อ่า
ถามว่าอันนี้เนี่ย เรา เอ่อทำได้ไม่ดีเท่าพรรคก้าวไกลใช่ไหมเราก็ต้องยอมรับ
อืม อืม
เพราะฉะนั้นอันนี้ก็จึงเป็นที่มาของการปรับเปลี่ยนแล้วก็
พรรคเพื่อไทย
rebranding พรรคเพื่อไทยใหม่ ท่านจะเห็นว่าวันนี้ กรรมการบริหารพรรคเพื่อไทยเนี่ยเป็นคนรุ่นใหม่หมด
คนรุ่นใหม่หมดเลย
ยกเว้นท่านรอง ชูศักดิ์
อืม
ซึ่งเป็นคนรุ่นพวกผมนะครับแต่ว่าท่านยังมีความเป็นเรื่องกฎหมายท่านก็ต้องเข้าไปดูเรื่องกฎหมายนะครับก็เป็นรองหัวหน้าพรรค
อ่า อ่าอ่า อืม
ถามว่าแค่นี้พอไหมในการปรับแค่นี้มันปรับลุกแล้วก็ทำให้ คนรุ่นใหม่ๆที่มีความรู้ความสามารถเนี่ยเขาจะสามารถที่จะเริ่ม
เริ่มมีบทบาท
มีบทบาทกล้าแสดงความเห็นหรือก็ทำให้ดึงคนใหม่เข้ามาได้มากขึ้น
หรืออยากเข้ามา หรืออยากเข้ามา อ่า
จริงๆพรรคเพื่อไทยมีองค์ประกอบนี้เป็นประโยชน์
อืม
ได้เปรียบคนอื่น
อืม
เพราะว่าเรามีทั้งคนมากประสบการณ์ แล้วก็มีทั้งคนรุ่นใหม่ที่คิดอะไรใหม่ๆแล้วก็มีผู้นำที่เป็นคนที่มี
อืม
popularity
อืม
หัวหน้าพรรคมี popularity แล้วก็มีพื้นฐานที่
อืม
เชื่อมโยงกับคนที่มีประสบการณ์ได้เพราะว่า
อ่า
ท่านโตมาจากการทำงาน
คุณอุ๊งอิ๊งเป็น Gen Y
เป็นเป็น
ที่จะเชื่อม Gen X กับ Gen Y และ Gen Z ได้
ท่านท่านเข้าฟังตั้งแต่การตั้งพรรคไทยรักไทยมา
อืม
ฟังความเห็นตามคุณพ่อไปหาเสียง
อืม ไปหาเสียงใช่
มีประสบการณ์ที่สั่งสมมาและเป็นคนรุ่นเดียวกัน
อืม อืม
ที่จะเข้าใจและก็เข้าใจเรา
อืม
เพราะนั้นท่านเป็นตัวเชื่อมที่ดีเพราะนั้นตรงนี้
อืม
มันก็ทำให้พรรคเพื่อไทยต้องปรับตัวที่จะปรับเปลี่ยนตรงนี้
อืม
เพราะฉะนั้นสิ่งนี้ก็คือเราก็ต้องปรับกระบวนการสื่อสาร
ครับ
ภายในพรรคใหม่
อืม
แล้วก็ต้องเหมือนที่ตะกี้ผมพูดกับผู้ประกอบการคุณก็ต้องเข้าใจว่าเทคโนโลยีและ
อ่ะ ครับ ใช่คือต้องใช้เทคโนโลยีมากขึ้น
สิ่งที่ทันสมัยมันเกิดขึ้นแล้ว
อ่า
แล้วก็เขาใช้คอนเทนต์
อืม
ที่ทำในเมืองนิดเดียวแต่สามารถยิงเข้าไปใน
ฮะ
TikTok ยิงในอะไร
อ่าในแพลตฟอร์มต่างๆเนี่ย
สามารถสร้างความรู้สึกคนได้เพราะฉะนั้นด้านหนึ่งที่ดีในอนาคตมันก็จะเป็นด้านที่เป็นปัญหาเหมือนกัน
อืม อืม
ถ้าเขาไม่ปรับตัว เพราะฉะนั้น
อืม
ทั้งเขาและเราต่างต้องปรับตัวทั้งคู่
ครับคือพรรคเพื่อไทยก็จะเดินสอง สอง track ก็คือ track ที่เป็นพื้นที่เราจะเรียกว่าชนบทก็ได้แต่ไม่อยากเรียกชนบทแล้วนะแต่พื้นที่กับไอ้ส่วนที่เป็นเมือง
พื้นที่ ครับ
นะต้องสู้ทั้งสองสองสนาม
จริงๆสังคมไทยมันเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วอ๋อมันเป็นสังคมผสม
อ่า อ่า
มันเป็นช่วงตั้งแต่หลัง
เป็น มันเป็นสองนกคลาป่ะ
ฮะแต่ว่าตอนนี้มันปรับเปลี่ยนเยอะเป็นเรื่องที่ต้องทำความเข้าใจเพราะว่าตั้งแต่
ครับ
ยุค สิบสี่ ตุลามาซึ่งก็ห่างไปมากแล้ว
ครับ อืม
แล้วมายุคคุณทักษิณปีสี่สิบเอ็ด
ครับ
เนี่ย นโยบายของพรรคไทยรักไทยมันได้สร้างชนชั้นกลางใหม่ขึ้นในชนบทอันนี้ต้องยอมรับ
อืม อืม
มันเกิดขึ้นมากทีนี้รูปการความคิดของชนชั้นกลางในในชนบทมันก็ไม่ต่างกับชนชั้นกลางในเมือง
ครับ อืม
มันมีมากที่สุดในตัวเมืองจังหวัดต่างๆนะครับแต่ว่าการเปลี่ยนแปลงมันไม่ได้สม่ำเสมอเท่ากันหมดเพราะฉะนั้นในจังหวัดหลายๆจังหวัดเนี่ยก้าวไกลเขายังไปไม่ถึงแต่จังหวัดใหญ่ๆที่เร็วแล้วก็ก้าวไปได้ถึงร่วมนะถ้าสมมุติว่าถ้าสมมุติว่าตัวผู้เป็นสสพื้นที่ห่างไกลพื้นที่ด้วยโอกาสเสียพื้นที่ก็มี
อืมอืม อ่า อ่า อ่า
เพราะนั้นผมคิดว่าเราก็ต้องจำแนกแยกๆตรงนี้
แต่นี้ปรับยังไงเพราะว่าตอนนี้ก็มีเสียงบ่นในเพื่อไทยเหมือนกันสำหรับคนรุ่นเก่าๆบอกว่าไม่ให้ความสำคัญ ไม่ให้ความสำคัญกับไอ้คนรุ่นเก่าเอาแต่คนรุ่นใหม่มันก็มีความขัดแย้งนี้อยู่
ก็ไม่มากนะครับเพราะว่าผมเองผมก็ได้รับฟังเสียงสะท้อนแต่ผมก็บอกว่าเฮ้ยโลกมันก็เปลี่ยนแล้วล่ะเราก็ต้องยอมรับว่าหลายอย่างเขาเขาเปลี่ยนไปเราไม่อาจจะทำอะไรที่อยากได้ของเราคนเดียวเพราะเราไม่ได้อยู่คนเดียวในโลก
อ่า อ่า อืม สุดโต่งไม่ได้
สุดโต่งไม่ได้
อืม
ผมผมคิดว่า
นี่กำลังเตือนพรรคอะไรหรือเปล่าสุดโต่งไม่ได้
เออก็ทุกทุกส่วน
<laughs>
<laughs> เพราะว่ามันมีอยู่ในชีวิตประจำวันทุกเรื่องนะครับเพราะฉะนั้น
อืม
วันที่ผมให้นโยบายข้อหนึ่งคือหาจุดที่สมดุล
ครับ อืม
นะครับไม่มีใครได้คนเดียว
อืม
ต้องได้แล้วก็คนอื่นต้องสบายใจเพราะนั้นก็ต้องหาจุดสมดุล
อ่า แล้วอีกอันหนึ่ง คนที่ออกไปจากพรรคไทยรักไทยคนที่ออกไปจากเพื่อไทยในอดีตเนี่ยนะซึ่งต้องถือว่าเป็นคนที่มีพื้นที่
ครับ
จะกวักมือเรียกกลับมาไหมเพื่อจะช่วยสร้างเพื่อไทยใหม่
เอ่อการที่เราจะ กวักมือเรียกใครหรือไม่เรียกใครไม่ใช่เริ่มต้นจากความที่เคยอยู่ด้วยกัน
อืม
หรือเคยเป็นไทยรักไทยมาด้วยกันเพราะว่าคนอยู่ด้วยกันความคิดวันนี้เปลี่ยนแปลงไปก็มี
อืม
นะครับผมคิดว่าเราต้องกระชับให้มั่นว่าอุดมการณ์ของเราคืออะไร
อืม
แล้วเรารักษาสมดุลหมายความว่าอะไร
อืม
ถ้าเข้าใจในสิ่งนี้แล้วก็ เข้าใจจริงๆ ผมก็รับได้หมดอะ
อืม
เพราะว่าก็ถ้าเราบอกว่า คุณจะไปไล่รวมไทยสร้างชาติได้ไงเขาก็มีสี่ล้านนะเลือกมา
อืม อืม
แล้วคุณจะปฏิเสธเสียงสี่ล้านนั้นได้ไงอันนี้ก็เหมือนกันถ้าคิดว่าใช่ก็ร่วมกันได้
อืม ร่วมกันได้
อันนี้ก็เป็นฐานที่ผมตั้งรัฐบาลคราวนี้
คือคือคราวนี้คือคราวหน้าเนี่ยเพื่อไทยก็นอกจากคนใหม่ คนเก่าและคนที่อยู่ต่างพรรคก็อาจจะมาร่วมได้
ก็เอาเป้าหมายที่จะทำเป็นที่ตั้งถ้าคุณเห็นด้วยกับเป้าหมายนี้ก็มา
มามาอยู่เพื่อไทย
ไม่เห็น ก็ไม่เป็นไรไม่ต้องมา
อืม
มาอยู่เพื่อไทยหรือมาร่วม
อืม
ก็ได้ไม่จำเป็นต้องมาอยู่ในพรรค เออเราคุณเห็นด้วยก็มาพรรค
มา
แล้วคุณสงวนแตกต่างบางด้านเรารับได้แต่เรื่องใหญ่
แต่ถ้าไม่รวมกันโอกาสชนะก้าวไกลเหนื่อยไหม
โอ้มันมีวิธีครับมันมีวิธีหลายวิธีไม่จำเป็นต้องมารวมอยู่ในพรรคเดียวกัน
อ๋อมีวิธี <laughs>
ก็ต้องหนึ่งมาดูว่ากฎหมายให้ทำอะไรได้แค่ไหน
แต่ท้ายที่สุดต้องเป็นระดับหนึ่งก่อนไม่งั้นไม่มีความชอบธรรมในการตั้ง
เอ่อผมว่า เป็นหนึ่งก็ดี
<laughs> เป็นหนึ่งก็ดี
ไม่เป็นหนึ่งก็ไม่มีปัญหาเพราะว่าจริงๆผมว่าคนไทยต้องเข้าใจกลไกของระบอบประชาธิปไตย
มีพันธมิตรเยอะๆฮะ อ่า
เขาไม่ได้บอกว่าพรรคที่หนึ่งต้องเป็นรัฐบาลนะ
พรรคที่รวบรวมเสียง
เออหลักการมันคือพรรครวบรวมเสียงข้างมากได้
อืม อืม
แล้วที่ไหนก็เป็นอย่างนี้
อ่า
ในยุโรปในอเมริกาก็เป็นแบบนี้
ไม่อย่างนี้
ถ้าคุณรวบรวมเสียงได้คุณก็โอเค
ทีนี้ถ้าถามว่าความมั่นใจในการเลือกตั้งครั้งหน้าเนี่ยนะเท่าที่คุณภูมิธรรมบอกว่ากำลังปรับเปลี่ยนนู่นนี่นั่น ครั้งหน้าจะเกิดขึ้นอีกสามปีสี่ปีข้างหน้าเนี่ยไม่เกินสี่ปีแน่ๆจะทวงแชมป์ได้ไหม
ถ้าคุณถามในฐานะพรรคเพื่อไทยต้องบอกว่าเราคิดว่าเรามั่นใจที่จะทวงไทยได้แต่ว่าปัญหาอยู่ที่ตัวเรา
มั่นใจ อืม
เราแข่งกับตัวเองนะครับเพราะนั้นวันนี้อย่างคนที่สอบตกไปเราบอกว่าถ้าคุณยังทำงานพื้นที่อยู่
อืม
คุณเป็นแคนดิเดต
อืม
ถ้าคุณหยุดแล้วก็ต้องเปลี่ยนเราก็ต้องหาคนที่ active ขึ้นมานะครับกระบวนการเนี่ยมันมันสามารถเริ่มต้นได้ในจังหวัดที่พร้อมซึ่งจะทำเร็วที่สุดได้ก็ดีนะครับเพราะนั้นอีกอันหนึ่งก็คือเราเป็นรัฐบาล
อืม อืม
เรายังสามารถพิสูจน์ให้ประชาชนเห็นได้ว่าการเป็นรัฐบาลของพรรคเพื่อไทยตอบโจทย์
อืม
ที่เป็นความต้องการพี่น้องประชาชนถ้าเราทำตรงนี้ได้ครบถ้วน ก็ไม่มีอะไรน่ากังวล
อืมขอบพระคุณนะครับ
สวัสดีครับ
นั่นคือทั้งหมดนะฮะที่พี่อ้วนภูมิธรรมเวชยชัยนะฮะรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์
ครับ ครับ
ในฐานะแม่ทัพทางการเมืองในขณะนี้
ใช่ครับ อืม
ของเพื่อไทยได้อธิบายให้เราฟังนะว่า
ฟังดูแล้วมั่นใจมากนะครับ
ฟังดูมั่นใจว่า
ครับ
วิเคราะห์ออกแล้วแพ้เพราะอะไรและจะทำงานอย่างไร
อืม
นะรวมทั้งสิ่งที่ต้อง
ครับ
เผชิญในข้างหน้านะครับ
ครับ ครับ
ในช่วงหน้านะฮะสิ่งอันหนึ่งนะที่พี่อ้วนภูมิธรรมบอกนะฮะคือตัวชี้ขาด
ครับ
ของพรรคเพื่อไทยนั่นก็คือเรื่องเศรษฐกิจ
ใช่ครับ เศรษฐกิจครับ
ซึ่งปัญหาเยอะทีเดียว เราจะฝ่าวิกฤตเศรษฐกิจในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ไปได้อย่างไรช่วงหน้าสักครู่เดียวครับ
ครับ